โอ้ ฝนตกครับพี่น้องโอ้ ครับ สวัสดีครับ โอ้ย ตาย เสี่ยนนท์ได้มาหรือเปล่า เมื่อกี้ผมไปนี่ดินมันยังไม่เปียกน้ำนะครับ แต่ถ้าเสี่ยนนท์มานี่ รับรองออกไม่ได้แน่ แต่สงสัยไม่มาหรอก ดูท่าไปแล้ว ฝนตกครับ ฝนตก พายุอะไรเข้าเนาะ โอ้ ตกแรงด้วย ตายเลยชาวนา เกี่ยวข้าวแล้วเอาข้าวไปตากไม่ได้ โอ้ เสี่ยนนท์ไปออกไม่ได้แน่ วันนี้ครับ คนขับเจ้าส้มลาย ไม่ใช่ใครครับ เหลาครับ เหลาน้อยขับเจ้าส้มลายตักหินใหญ่นะครับ คนเราต้องปล่อยกันอย่างนี้แหละครับ ถ้าไม่งั้นก็ไม่เก่งสักที ต้องปล่อยต้องให้จับ วันนี้เหลาน้อยจับทั้งวันนะ จับเจ้าส้มลายครับ ตักหินใหญ่ ไปหลายพ่วงแล้วแหละ เมื่อก่อนกลัวว่าตรงนี้มันขึ้นไม่ได้ แต่ทุกวันนี้ตรงนี้ โอ้ เหลายังไม่จอดครับ เหลายังไม่จอดครับผม เหลากำลังทำที่ยืนอยู่หรือเปล่า <laughs> เหลาโกยหินทำที่ยืนอยู่หรือเปล่าเหลาเนี่ย เหลาน้อยครับไม่ใช่ธรรมดาครับ เดี๋ยวจับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่ง โอ้ยฝนตกแล้วฝนตกอีกแล้ว เมื่อวานหยุดงานวันหนึ่งไปงานบุญวันนี้มาวิ่งหินฝนตก โอ้ ตอนเช้าจะวิ่งได้หรือเปล่าตกหนักด้วย ดูดบุหรี่หน้ารถอีกเหลา โอ้ เอาหมดไปแล้วกองหนึ่งครับนี่เหลือตรงนี้เหลือตรงนี้ตรงนี้ก็กองใหญ่อยู่ หลายพ่วง ถ้า ฝนไม่ตกก็ เกือบจะหมดกองนี้ ฝนตกก่อน ตอนนี้ก็เดินเอาข้างๆ ถนน โอ้ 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 เดินโกยเอาข้างๆ เขี่ย เขี่ย โอ้ ดูฝั่งโน้น ฝั่งโน้นตกอย่างหนักเลย ขาว เป็นสีขาวเลย แน่ พายุอะไรเข้าเนาะ <laughs> ดูเหลา เหลาก็ดูดบุหรี่ โอ้ <laughs> เหลามาอยู่โทน 1 นี่ จากไม่เป็นอะไรเลย มาขับรถไถเป็น แล้วช่วงนี้ก็แมคโคร ช่วงนี้ก็เลยปล่อยแมคโครมั่ง พอแมคโครเอามาก็ขายหมดครับ ขายก็เลยเหลือเจ้าส้มลาย แล้วก็ 140 140 อาจารย์ชูไปไง สายงานคาราบาว ก็เลยผมขับหกล้อครับ ขับหกล้อก็เลยให้เหลาขับแมคโคร แต่ตักหินตักอะไรก็ค่อยไปเรื่อยๆ ครับ ตักดินตักอะไรมันอาจจะนั่นอยู่ เหลาก็ทำได้ เดี๋ยวให้เหลาทำไปเรื่อยๆ